สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์คนไทยนะคะในฟีเจอร์ Threads นะคะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจาก Instagram นั่นเอง ขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนค่ะ วิธีทำก็เหมือน IG นะคะ นั่นคือไม่ใช้รหัสเลย ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยแน่นอน เอาละค่ะหากใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนการทำทำยังไงเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ ในโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทย ร้านที่ถูกต้องนะคะ จะชื่อว่าร้านปั๊ม follow แบบนี้นะคะ พอมาถึงหน้าตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คุยกับแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์ Threads แบบคนไทยแท้ค่ะเพื่อนๆ โปรโมชั่นนะคะจะมีตามนี้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ 10 for 10 ไลค์นะคะ สูงสุดก็คือ 50 for หรือ 50 ไลค์นั่นเอง ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 10 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเป็นรูปภาพ QR code ค่ะ ให้เรานำภาพนี้นะคะไปสแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ พอจ่ายเงินนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้นะคะ หลังจากนี้นะแอดมินนะเขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ พอจ่ายเงินเสร็จนะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Threads ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกมา1โพสต์นะคะ กดสัญลักษณ์สามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็กด Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะก็จะได้ลิงก์ที่เราต้องการปั๊มไลค์แล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในแชทให้แอดมินแบบนี้ได้เลย ยอดเริ่มของเรานะคะคือ0ไลค์ค่ะเพื่อนๆ แอดมินนะเขาก็จะมี confirm ยอดเก่าของเราแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนะเปิดโปรแกรม Threads ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ refresh หน้าจอเพื่อรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ขยับขึ้นไปอยู่ที่1ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์กำลังทยอยขึ้นแล้วนะคะ เป็นงานที่เนียนแบบไม่โป๊ะด้วยค่ะ เวลามีคนมากดไลค์เรานะคะ จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ และแล้วนะคะ รอไม่นานตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นครบ10ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นคนไทยแท้แน่นอน 100% เลยค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Threads นะคะ แบบคนไทยแท้ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงเลยนะคะ แบบไม่จกตาเลยเนาะหากใครสนใจก็อย่ารอช้าค่ะ สามารถทักมาหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทย รายละเอียดนะคะจะอุ้มวางไว้ให้ใต้ description ของวิดีโอนี้นะคะ การเพิ่มไลค์ Threads นะคะ ในปัจจุบันเป็นขั้นตอนที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ ในตอนนี้แบบ popular สุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ หากใครไม่อยากตกเทรนด์นะคะ รีบทักมาหาแอดมินกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ